ลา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 เราคนไทยเราคนไทย จงร่วมใจหยุดเชื้อเพื่อชาติ เราคนไทยเราคนไทย จงร่วมใจหยุดเชื้อเพื่อชาติ โควิดเป็นพิษร้ายทำลายชาติ เหมือนปีศาจทำร้ายคนไทย อยู่ที่บ้านหยุดแพร่กระจาย เพื่อบ้านเมืองไทยให้ปลอดภัยงดงามลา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 เราคนไทยเราคนไทย จงร่วมใจและหยุดเชื้อเพื่อชาติ เราคนไทยเราคนไทย จงร่วมใจหยุดเชื้อเพื่อชาติ จะคุยกับใครเราต้องคุยกันห่างๆอยู่ใกล้กันบ้าง แต่ใจเรายังใกล้กัน ความห่วงใยไม่เคยแปรผัน แม้ต้องไกลกันใจผูกพันเหมือนเดิมลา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 เราคนไทยเราคนไทย จงร่วมใจและหยุดเชื้อเพื่อชาติ เราคนไทยเราคนไทย จงร่วมใจหยุดเชื้อเพื่อชาติ มีอีกข้อเราต้องล้างมือบ่อยๆ จะเดินเกี่ยวก้อยต้องสวมหน้ากากอนามัย กฎข้อห้ามเพื่อความปลอดภัย ด้วยความห่วงใยคนไทยด้วยกันลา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 เราคนไทยเราคนไทย จงร่วมใจหยุดเชื้อเพื่อชาติ เราคนไทยเราคนไทย จงร่วมใจหยุดเชื้อเพื่อชาติ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆ และผู้ปกครองทางบ้านทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูวิมผ่านทางช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้อีกแล้วค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเมื่อกี้เพลงที่ครูวิมแต่งขึ้นมา เป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรคะ บอกคุณครูหน่อยเร็ว เกี่ยวกับอะไรคะ เกี่ยวกับโรคโควิด อุ้ยข้างหลังคุณครู เป็นไงคะ น่ากลัวมากเลยอ่ะ น่ากลัวมากเลย กลัวไหมคะ กลัวใช่ไหมคะ เราต้องป้องกันตัวเองให้ห่างไกลโรค อย่าไปใกล้ ในคนที่มีคนเยอะๆ เพราะว่าอาจจะติดเชื้อได้ใช่ไหมคะ วันนี้ครูวิมมาสอนวิชาดนตรีนะคะ การร้องเพลงประกอบท่าทางแบบง่ายๆ เราเรียนไปแล้วเกี่ยวกับภาษาท่าและนาฏยศัพท์ ภาษาท่าเช่นท่ารัก ท่าอะไรอีกคะ ท่าอะไรอีกอายโกรธ เป็นท่าที่ใช้สื่อความหมายนาฏยศัพท์เช่นอะไรคะจีบคว่ำจีบหงาย จีบปรกข้างจีบปรกหน้าจีบส่งหลังแต่วันนี้ครูวิมให้นักเรียนมาฟังเพลงนี้นะคะแล้วก็ทำท่าทางประกอบเพลงแบบง่ายๆเช่นเนื้อร้องบอกว่าวรรคแรกอะไรคะเราคนไทย เราคนไทยจงร่วมใจหยุดเชื้อเพื่อชาติให้นักเรียนคิดท่าประกอบเพลงถ้าใช้นาฏยศัพท์ทำไงคะเราคนไทย เราคนไทยจงร่วมใจหยุดเชื้อเพื่อชาติ ลองใช้ภาษาท่ากับนาฏยศัพท์ลองดูอีกครั้งหนึ่งนะคะเราคนไทย เปลี่ยนมือก็ได้ค่ะเราคนไทยจงร่วมใจหยุดเชื้อเพื่อชาติ ทำซ้ำสองรอบใช่ไหมคะตามเนื้อเพลงต่อไปถ้าเนื้อเพลงบอกว่าโควิดเป็นพิษร้ายทำลายชาติเหมือนปีศาจทำร้ายคนไทยเราจะทำท่ายังไงดีคะเด็กๆโควิดชี้ไปเลยค่ะโควิดเป็นพิษร้ายทำลายชาติ สะบัดมือลงเลยค่ะทำลายชาติ มันบังอาจทำร้ายชาติไทยโกรธใช่ไหมคะ มันบังอาจทำร้ายชาติไทย อยู่ที่บ้านทำไงคะอยู่ที่บ้านนักเรียนอาจจะใช้นิ้วจิ้มลงอยู่ที่บ้านเพื่อความ หยุดแพร่กระจายอยู่ที่บ้านหยุดแพร่กระจายเพื่อความปลอดภัยเมืองไทย เพื่อ บ้านเมืองไทยดูเนื้อเพลงนะคะเพื่อบ้านเมืองไทยให้ปลอดภัย งด จิบงดงามอยู่ที่บ้าน หยุดแพร่กระจายเพื่อบ้านเมืองไทยให้ปลอดภัยงดงามนะคะ วันนี้การบ้านของคุณครูครูสาธิตให้ดูแค่นี้ แล้วให้นักเรียนไปใส่ท่าทางประกอบเพลงนี้มาให้ครูเพิ่มเติม ถ้าทำไม่ได้ทั้งหมดทั้งเพลงให้ทำเป็นท่อนๆแบบนี้เหมือนที่คุณครูทำตัวอย่าง เอาสองท่อนแรกก่อนได้ไหมคะเราคนไทยเราคนไทยจงร่วมใจหยุดเชื้อเพื่อชาติเราคนไทยเราคนไทยจงร่วมใจหยุดเชื้อเพื่อชาติ โควิดเป็นพิษร้ายทำลายชาติมันบังอาจทำร้ายชาติไทย อยู่ที่บ้านหยุดแพร่กระจายเพื่อบ้านเมืองไทยปลอดภัยงดงาม ยากไหมคะเด็กๆต่อกันเลยไหมต่อกันเลยดีกว่าไหมคะให้จบเพลงเลยดีไหมคะจะได้ไปฝึกกันนะคะอ้าวเนื้อเพลงต่อไปว่ายังไงดีเอ่ย มันก็มาซ้ำตรงท่อนสร้อยใช่ไหมคะเราคนไทยเสร็จแล้วเนื้อเพลงท่อนต่อไปบอกว่าจะคุยกับใครเราก็ชี้มาที่ปากค่ะจะคุยกับใครเราต้องคุยกันห่างๆชี้ไปเลยจะคุยกับใครเราต้องคุยกันห่างๆอยู่ไกลกันบ้างแต่ใจเรายังใกล้กัน ความห่วงใยอีกครั้งหนึ่งไม่เคย แปรผันแม้ต้องไกลกันใจผูกพันเหมือนเดิมถ้ารักแบบนี้นะคะเอาแล้วก็มาซ้ำเราคนไทยเราคนไทย จงร่วมใจหยุดเชื้อเพื่อชาติเหมือนเดิมใช่ไหมคะ เราคนไทยเราคนไทยจงร่วมใจหยุดเชื้อเพื่อชาติเพลงท่อนต่อไปก็คือ มีอีกข้อเราต้องล้างมือบ่อยๆ จะเดินเกี่ยวก้อยเราก็จีบไปเลยค่ะใส่ภาษาท่าไปเลยจะเดินเกี่ยวก้อย ต้องสวมหน้ากากอนามัยใช่ไหมคะ แล้วก็กฎข้อห้ามเพื่อความปลอดภัย ด้วยความห่วงใย คนไทย ด้วยกันหรือว่าด้วยความห่วงใยคนไทยด้วยกัน ภาษาท่าเนี่ยเราสามารถใส่ไปได้แบบหลากหลายเลยด้วยความห่วงใยแบบนี้ก็ได้ด้วยความห่วงใยแบบนี้ก็ได้นะคะชี้ไปที่ด้วยความห่วงใยสองมือแบบนี้ก็ได้นะคะกฎข้อห้ามหรือว่ากฎข้อห้ามนะคะเพื่อความปลอดภัยเพื่อความปลอดภัยใส่ท่าไปได้แบบหลากหลายเลยนะคะคุณครูไม่ได้กำหนดแบบเฉพาะเจาะจงว่าต้องทำท่าแบบนี้ให้เหมือนคุณครูเป๊ะให้นักเรียนไปฝึกคุณครูให้เวลานักเรียนไปฝึกร้องเพลงแล้วก็ฝึก ใส่ท่าทางประกอบเพลงแบบนี้ไหมคุณครูคิดว่าทำได้ไหมคะทำได้ใช่ไหมคะเอาละค่ะเรามาทวนเพลงกันอีกสักรอบหนึ่งดีไหม เอาละค่ะเดี๋ยวเราลองมาฝึกร้องเพลงไปพร้อมๆกันนะคะหลังจากนั้นให้ทุกคนไปใส่ท่าทางเองเหมือนตอนที่คุณครูสาธิตตอนเริ่มต้นนะคะตอนนี้เรามาฝึกร้องเพลงกันให้ได้ก่อนค่ะ คุณครูบังเตรียมดนตรีมาให้เราแล้วค่ะ ลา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 เราคนไทยเราคนไทยจงร่วมใจหยุดเชื้อเพื่อชาติเราคนไทยเราคนไทยจงร่วมใจและหยุดเชื้อเพื่อชาติโควิดเป็นพิษร้ายทำลายชาติเหมือนปีศาจทำร้ายชาติไทย อยู่ที่บ้านหยุดแพร่กระจาย เพื่อบ้านเมืองไทยให้ปลอดภัยงดงามลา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 เราคนไทยเราคน จงร่วมใจและหยุดเชื้อเพื่อชาติ เราคนไทยเราคนไทย จงร่วมใจหยุดเชื้อเพื่อชาติ จะคุยกับใครเราต้องคุยกันห่างๆอยู่ใกล้กันบ้าง แต่ใจเรายังใกล้กัน ความห่วงใยไม่เคยแปรผัน แม้ต้องไกลกันใจผูกพันเหมือนเดิมลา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 เราคนไทยเราคนไทย จงร่วมใจหยุดเชื้อเพื่อชาติ เราคนไทยเราคนไทย จงร่วมใจหยุดเชื้อเพื่อชาติ มีอีกข้อเราต้องล้างมือบ่อยๆ เดินเกี่ยวก้อยต้องสวมหน้ากากอนามัย กฎข้อห้ามเพื่อความปลอดภัย ด้วยความห่วงใยคนไทยด้วยกันลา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 เราคนไทยเราคนไทย จงร่วมใจหยุดเชื้อเพื่อชาติ เราคนไทยเราคนไทย จงร่วมใจและหยุดเชื้อเพื่อชาติ เอาละค่ะ ทุกคนคงจะร้องเพลงนี้ได้นะคะ วันนี้ครูวิมพยายามแต่งเพลงแบบง่ายๆมานะคะ ถ้าเกิดว่าจำไม่ได้ทีเดียวตลอดทั้งเพลงให้ฝึกทีละท่อนนะคะ ฝึกทีละท่อนแล้วลองใส่ท่าประกอบเพลง ถ้ายังไม่ได้ก็ยังไม่ต้องส่งคลิปมาให้ครู แต่ถ้าใครทำได้แล้ว ค่อยส่งคลิปมาให้คุณครูดูนะคะ ว่านักเรียนมีท่าที่แตกต่างไปจากคุณครูอย่างไรบ้าง ใช้นาฏยศัพท์และภาษาท่าไม่กำหนดกฎเกณฑ์ว่าต้องเป็นท่าแบบไหนนะคะ ให้คิดได้ตามจินตนาการตามสไตล์ของใครของมันเลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก่อนจากกันอย่าลืมนะคะ สวมหน้ากากอนามัยดูแลสุขภาพของตัวเอง ให้แข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยห่างไกลโควิดทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย